สวัสดีค่ะ
พ่อ
วันนี้มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้ามื้อนี้ ไก่
แม่แม่แม่
ไก่หยังเกาะ
ไก่ต้มโค้ก
<laughs> แม่พะนะไก่ต้มโค้กเด้อจ้ามื้อนี้
หรือไก่ต้มน้ำปลาก็ได้ครับ
เอามาเบิ่งวิธีทำกันเลยจ้า
ตอนแรก เทโค้กลงไปแล้ว โค้กขวดหนึ่งใส่หมดเลยนะครับ
แม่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 
มามา
พ่อพ่อจ๋า
ครับ
จ้า ไม่ต้องเสียงดังก็ได้ค่ะ คุณหนู
เอาใส่โค้กลงไปแล้วมาใส่น้ำปลา
แม่จ๋าแม่จ๋า แม่จ๋า
จ้าจ้า
แม่จ๋าแม่แม่ได้รูปเหรอ
จ้า
แม่ได้รูปเหรอ บ่ได้รูปบ่เหรอได้รูปบ่เหรอ
ใส่ผงนัว เอ้ย
นัวแล้วรสดีก็เป็นซองหรอ นัวคักบัด
นี่ครับ ข้างหม้อ
ข้างหม้อปิดฝาค่ะปิดฝาฝาหม้ออยู่ไหนคะ
นี่นี่นี่ไงเด็ดแล้ว
เออนี่ไงนี่ไงปิดฝาเลยค่ะ สุกแล้วจ้า ตักกินเด้อบัดนี้ ว่าหลังฮ้อนๆเลยจ้า มาเด้อ มาเด้อจ้ากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง ไก่เสร็จแล้วจ้ามีป่น มีลวกผักพร้อม
แม่จ๋า
มีแจว มาเด้อจ้า